ในมือพี่นันตอนนี้นี่เลยนะครับ นี่คือเลนส์ตัวใหม่ล่าสุดของทาง nisi เออแปลกมาก ให้ดูก่อนนะครับ คือ nisi นั้นนะครับได้ออกเลนส์ตัว Manual Focus ตัวหนึ่งคือ สิบห้า มม f สี่ เป็นเลนส์สำหรับ F mount เลยนะครับ เอ้ยเป็นเลนส์สำหรับ C mount เลยนะ ตอนนี้พี่นันประกบตัวนี้ สิบห้า f สี่ กับนะครับกล้อง Nikon ซี ห้า นะครับเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆ แล้วตัวนี้มีตัวเดียวในประเทศไทยที่เพิ่งได้รับมานะครับ ตัวนี้มันดียังไงยังไม่รู้เลย <laughs> คือคือเพิ่งได้รับมาแล้วก็ยังไม่ทันมีมีเวลาในการทดสอบนะครับ แต่เอาง่ายๆว่าน้ำหนักเบามากคือหนักประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะครับ แล้วก็ทุกอย่างนะครับในเรื่องของใส่ฟิลเตอร์ เจ็ดสิบสอง มม ได้ เป็น manual focus ก็จริงนะครับ แต่มีความ smooth ของการปรับรูรับแสง แล้วก็การโฟกัสเนี่ยลื่นนะครับ นอกจากนี้ สิบห้า มม ก็จริง แต่สามารถโฟกัสใกล้สุดที่ประมาณ ยี่สิบ เซน และที่โหดก็คือนะผมไปดูวิดีโอของฝรั่งมา เลนส์ตัวนี้นะครับมี สิบ blade นะครับของรูรับแสงเนี่ยมีทั้งหมด สิบ blade เอฟ สี่ ถึง เอฟ ยี่สิบสอง แต่จะมีแฉกนะครับ แฉกคมๆเนี่ยเป็น sun star ตั้งแต่ เอฟ สี่ เลยนะ อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาออกแบบได้ยังไงนะครับ แล้วแฉกสวยด้วย เดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับ จะหาโอกาสไปถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ แล้วก็มาให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ณ ตอนนี้ถ้าใครสนใจเลนส์ตัวนี้ก็สามารถติดต่อทาง Camera Maker ได้นะครับ ณ ตอนนี้มีเลนส์มีเมาส์ สิบห้า เอฟ สี่ เนี่ยของ nisi มีเมาส์ Sony นะครับ Nikon Canon แล้วก็ Fuji นะ ราคาของ F ของ C mount นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สิบห้า มม เอฟ สี่ distortion น้อย แล้วก็ทุกๆอย่างเนี่ยถือว่าเป็นเลนส์พรีเมียมจาก nisi ที่ออกมาให้กับทางเลือกของผู้ใช้เลนส์ C Series นะครับ